รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
จริงเหรอแก
พีท
มีอะไรอ่ะ
อ่ะ ดูไว้จะได้ไม่ตกข่าว ตอนเนี้ยเขาเมาส์กันให้ว่อนเลยนะว่าเนมอะไปแย่งแฟนคนอื่นมา คู่เนี้ยเขารักกันมากเนมยังแย่งมาได้เลยอะแต่ที่พีคกว่านั้นเนมไม่ได้คุยกับผู้ชายแค่คนเดียวนะนางคุยอยู่กับหลายคนมากจ้า
เราว่ามันจริงว่ะ นี่มีแฟนแล้วนะเว้ย อยู่ต่างโรงเรียนด้วย
สับสนว่ะ
นั่นดีตกลงมันเป็นแฟนใครแน่วะ
เออ นั่นดีเป็นแฟนใคร หรือจะเป็นแฟนทุกคนเลยวะ ฉันว่าเราไปถามเนมดีกว่าฉันอยากรู้มากไปละนะ เฮ้ยแก
ฮะ
ฉันอยากรู้ว่าแกไปแย่งแฟนคนอื่นมาจริงปะ
บ้าเหรอฉันมีแฟนอยู่แล้วฉันแย่งแฟนคนอื่นทำไม
นี่ไงแกก็ดูนี่ดิ มันมีแต่รูปแกทั้งนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่เฟซฉันนะคงมีคนอื่นปลอมเป็นฉันแล้วแหละ
แกจะบอกว่ามีคนอื่นปลอมเป็นแกเพื่อไปคุยกับผู้ชายเนี่ยนะ
ใช่ ช่างเหอะขำๆน่ะ
อ่าโอเค
ฉันไปแล้วนะ
บ๊ายบาย แกว่ามันใช่เหรอวะ
ฉันว่าไม่ใช่แน่ใช่ไหม
ฉันว่าอย่างนั้นเลยอะ
หยุดก่อนจะไปไหนอ่ะคุยกันก่อน ทำไมเนี่ย ไม่ต้องรู้หรอก แย่งแฟนคนอื่นหรอก บ้าเราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำฉันจะแย่งแฟนเธอทำไมเธอก็มีแฟนอยู่แล้วนี่ทำไมต้องแย่งแฟนคนอื่นเขาด้วยอ่ะฉันไม่ได้แย่งแฟนเธอนะ
หยุดตอแหลสักทีเถอะ
เฮ้ยทำไมกันเนี่ย หยุดดิวะ มายุ่งอะไรกับแฟนเราอ่ะ
ไปแกไปดีกว่า
นี่เป็นไรมากกว่า
ไม่เป็นไรเราขอบคุณมากนะพีท
ดีแล้วว่าแต่พวกนั้นเป็นใครวะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเขาบอกว่าเราไปแย่งแฟนเขาเราว่าน่าจะเป็นเพราะเฟซปลอมแน่ๆตอนแรกเราก็ขำๆนะเว้ยแต่ตอนนี้เราว่ามันไม่สนุกแล้วว่ะ
เราว่านะให้แฟนเธอไปรับไปส่งดีกว่ามันจะปลอดภัยกว่า เอาไปนะ
เช้าแล้ววันนี้ยังไม่สายตื่นมาก็ร้องเพลงถึงเธอท่องเอาไว้แต่โน้ตอย่าให้หายกลั่นมาจากหัวใจ ขอให้เธอโปรดฟังนะคนดี
ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
ไม่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน ไม่รู้ว่าหัวใจของเธอคิดถึงใคร รู้ไหมว่าฉันก็หวั่นไหว ก็ภายในหัวใจฉันคิดถึงแต่เธอนะคนดี ในความจริงฉั
ไม่อาจรู้เลย แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อย หัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่หน่อยๆว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อยให้ใจฉันได้ชื่นช่ำเมื่อเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมามองฉันสักที
ฮัลโหล ว่าไงพีท มีอะไรเหรอ เฮ้ยจริงดิ โอเคโอเคงั้นส่งเข้ามาในไลน์เรานะ ปิ่นเราขอคุยไลน์ด้วยหน่อยดิ
มีอะไรอ่ะ
ปิ่นเราขอคุยไลน์ด้วยหน่อยดิ
คุยอะไรอ่ะเราไม่ว่างเราต้องรีบกลับบ้าน
เออน่ะคุยกันแป๊บเดียวเอง
คุยอะไรอ่ะเราไม่มีอะไรให้คุย
แน่ใจเหรอไม่มีอะไรให้คุย
ไม่มีอะไร
แน่ใจเหรอไม่มีอะไรให้คุย
ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
แล้วนี่ล่ะอะไร
อะไรอ่ะ
ก็ที่เธอปลอมเฟซแล้วไง
เราไม่ได้ทำ
ปิ่นเราว่าเรากับแกก็สนิทกันมากนะขอร้องเหอะเราจะไม่ว่าอะไรแกเลยถ้าแกพูดกับเราตรงๆ
แต่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำแล้วนี่อะไร ปิ่นเราไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นคนใกล้ตัวขนาดนี้ตอนแรกเราก็ขำๆนะเว้ยแต่ดูเราดิดูเราตอนนี้ดิมันเกินไปหรือเปล่า ปิ่นปิ่นรู้หรือเปล่าที่ปิ่นทำอย่างนี้มันผิดกฎหมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา 14 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะปิ่นปิ่นไม่กลัวบ้างหรอกับผลที่ออกมาว่ามันจะเป็นยังไงในสิ่งที่ปิ่นทำน่ะ
เราขอโทษนะเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
เราไม่รู้จะเชื่อแกยังไงดีนะแต่ขอร้องเหอะปิดเฟซนั้นไปเหอะเพื่อตัวแกเองนะปิ่น
ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่ว่าฉันก็ยังเหงาใจ ดนตรีก็ยังเล่นไป แต่ว่าฉันก็ยังคงเหงาใจ เหมือนฉันนั้นไม่มีใคร เหมือนใช้ชีวิตลำพังบนโลกใบนี้ ไม่ทุกข์และก็ไม่สุข แต่ละวันก็แค่ผ่านไป ชีวิตยังเดินไปได้ แต่ว่ามันไม่มีความหมายใด ไม่รู้อีกนานแค่ไหน ที่ฉันจะได้เริ่มใหม่สักที อาจดูไม่เป็นไร แต่ความจริงข้างใน จะมีใครบ้างไหม ที่จะเข้าใจ มันช่างเหงาเหลือเกิน มันอ้างว้างเหลือเกิน มันช่างเหงาเหลือเกิน และคงไม่มีใครเข้าใจ มีบ้างไหมสักคน คนที่รักกันจริง ฉันจะมอบทุกสิ่งและจะไม่มี